ลูก วาย ซี นะครับ สิบทับหนึ่ง วาย ซี สิบทับหนึ่งนะครับ เจ้า Rocky ครับ ลูกสาว Rocky นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ลูก วาย ซี สิบทับหนึ่งครับ สวยๆเลยครับ อ่า นี่แม่เขาครับกำลังกินอาหารเสริมอยู่ครับ ลูกสาว วาย ซี สิบทับหนึ่งนะครับ อายุ อ่า ประมาณ หนึ่งสัปดาห์ครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ หน่วยก้านนะครับ หน่วยก้านใช้ได้เลยนะครับ ท้ายดุงโดง โคนหางใหญ่ๆครับ สี เข้มดีครับ นี่ เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าจับตามองนะครับ ตัวนี้ผมถือว่าสวยมากนะครับ ให้ลูกดีมากนะครับ เพราะว่าพ่อเขาโครงสร้างใหญ่นะครับ เจ้า วาย ซี สิบทับหนึ่ง ตัวนี้นะครับ หรือว่าเจ้า Rocky นะครับ ประทับใจครับตัวนี้นะครับ อ่า ถ้าตัวต่อไปนะครับ ถ้าเป็นสัตว์นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะใส่ตัวนี้แหละนะครับ อ่า โครงสร้างนี่ดีเลยนะครับ ชอบนะครับ ในตัวเมียด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แม่บล็อกตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ สวยครับ ประทับใจครับตัวนี้นะครับ แนะนำครับเกษตรกรนะครับ ที่จะเอาไว้ปรับปรุงพ่อพันธุ์ครับ แนะนำตัวนี้เลยครับ สวยครับ